ตอนเราทำเครื่องอะทำแทบเป็นแทบตายอะนะ ผลสุดท้าย ความร้อนก็ยังขึ้นอยู่ดีเป็นเพราะอะไรอะ สายพานเรามันหย่อนหรือเปล่าบางทีเราก็ลืมดูนะ ใครตั้งสายพานไม่เป็นก็ ปวดสมองแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ดูตั้งสายพานให้มันตึงหน่อย แบบเนี้ย มันเขาเรียกว่าหย่อนไหม เนี่ยแบบนี้หย่อนไหม เส้นผมบังภูเขาบางทีก็ลืมดูสายพานมันหย่อน สายพานมันหย่อนเวลารอบเร็วๆเนี่ย สายพานมันฟรีเพราะพัดลมบางทีมันก็หนักเหมือนกันนะเพราะมันพ่วงพวก ปั่นไฟด้วยมันก็มีกำลังหนืดของเขาไม่ใช่พัดลมเปล่าๆนะ ถ้าตั้งมันหย่อนมากมากมันก็ สายพานมันก็จะฟรีแล้วก็ตั้งให้ตึงตั้งง่ายๆขันน็อต ไม่กี่ตัวนะ รุ่นใหม่ๆก็มีตัวตั้งสบาย ดูให้มันตึงพอ ประมาณไม่ใช่ตึงเป๊ะ แล้วมาหมุนดูสิว่ามันไปไหม เนี่ยบางทีมันฟรีช่วงเนี้ยเพราะพัดลม รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มัน พ่วงไดปั่นไฟด้วยนะ สาเหตุทำให้ความร้อนขึ้นก็คือพวกนี้แหละพวก สายพานหย่อน เติมน้ำมันหล่อเย็นก็ยังร้อนอยู่น้ำเดือดมั่งอะไรมั่งอะนะ แต่ถ้าน้ำเดือดแล้วมันมีน้ำมันเครื่องเข้ามาในรังผึ้งด้วยเนี่ยก็คือว่าประเก็นฝาสูบแตก อย่าให้มันตึงมากนักตึงมากมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนักเครื่อง เอาที่มันเกาะวิน พัดลมได้อะ โอเค